สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการมดลองดู และตอนนี้เราพาทุกท่านมาอยู่กันที่บริษัท GDH 559 จำกัด บริษัทผลิตผลงานภาพยนตร์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากมายในปัจจุบัน และสำหรับวันนี้รายการมดลองดูจะน่ารับชมและน่าติดตามอย่างไร ไปเชิญรับชมกันครับ หมูชยนพบุญประกอบ ผู้กำกับภาพยนตร์ชาวไทยในสังกัดค่าย GDH ที่มีผลงานการกำกับภาพยนตร์โด่งดัง ไม่ว่าจะเป็นซักซีดหวยคันเทพ รวมถึงเฟรนโซน ระวัง สิ้นสุดทางเพื่อน
เราเรียนด้านภาพยนตร์มาตอนมหาลัยนะฮะแล้ว ก็ งานลักษณะนี้มันจะเป็นงานต่องานเหมือนว่าถ้าเกิดเราเคยทำงานอะไรไว้อะ ก็จะมีคนมาเห็นแล้วก็ดึงไปทำต่อเช่นสมมุติว่าคนนี้ตอนเรียนเคยถ่ายภาพเก่ง เฮ้ยถ่ายหนังสั้นสวยถ่าย MV สวยก็จะมีพี่ๆมาชวนเฮ้ยงั้นน้องมาถ่ายงานนี้ให้พี่ต่อไหมอะไรเงี้ยของเราอะกำกับหนังสั้นตอนนั้นทำเรื่องซักซีด ยังเป็นหนังสั้นอยู่แล้วโชคดีว่าพี่ๆที่ GTH ตอนนั้นเนี่ยก็ได้ไปดูแล้วก็ประทับใจก็เลยชวน เราและน้องๆที่ทำซักซีดเนี่ยตอนที่เป็นหนังสั้นเนี่ยมาขยายมันเป็นหนังใหญ่ ถ่ายทำอันนี้ผ่านหรือยังเทคนี้ผ่านหรือยังเสื้อผ้าเป็นยังไงการแสดงเป็นยังไงผู้กำกับคือคนเลือกตัดสินใจในทุกขั้นตอนนะครับ ก็อาจจะกินเวลาประมาณ 3-4 เดือน จากนั้นก็จะเป็นขั้นตอนตัดต่อเอาหนังมาตัดต่อแล้วก็ไปทำ CG ทำเสียงทำเพลงประกอบทำสีต่างๆประกอบเข้าด้วยกันขั้นตอนเขาเรียกว่า post production ก็อาจจะกินเวลาอีกประมาณ 2-3 เดือน ครับเบ็ดเสร็จก็ชีวิตก็จะหายไปประมาณปีครึ่ง2ปีได้หนัง1เรื่องครับ ส่วนใหญ่ปัญหาที่เจอเยอะๆเลยจะเป็นช่วงเขียนบท ช่วงเขียนบทจะเป็นช่วงที่ต้องใช้สมองเยอะครับแล้วมันก็จะคิดไม่ค่อยออก ครับก็เป็นเรื่องธรรมดาเพราะว่า มันก็จะแบบคิดแล้วก็ไปซ้ำกับอะไรที่เราเคยอาจจะเคยดูมาหรือว่ามันยังไม่ดีพออะไรเงี้ยวิธีก็คือก็ต้อง บางทีก็ต้องพักไปเลยบ้างนะครับหรือว่าอาจจะต้องเสพ อะไรที่หลากหลายขึ้นเพื่อจะได้สามารถ เอาสิ่งต่างๆมาผสมผสานจนเกิดเป็นเรื่องสิ่งใหม่ๆความรู้สึกใหม่ๆได้ ส่วนอุปสรรคระหว่างถ่ายทำก็จะมีสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้เยอะ อย่างเช่นอาจจะมีเรื่องดินฟ้าอากาศที่ไม่เป็นใจเวลาถ่ายกลางแจ้งฝนตก หรืออาจจะมีสิ่งลี้ลับบางทีไปถ่ายแบบเจอเฮ้ยแปลกๆไฟดับไม่มีสาเหตุอะไรเงี้ยครับก็ต้องแก้ปัญหากันไปหนังมันคือการแก้ปัญหาในทุกขั้นตอนครับ ก็เราก็จะทำการบ้านนะครับสมมติว่าวันนี้ไปถ่ายทำ วันก่อนหน้านั้นเราก็จะทบทวนเราจะทำสคริปต์มาอย่างดีแล้วว่ามันจะต้องถ่ายช็อตอะไรบ้าง
ค่ะ
ละเอียดกว่านั้นอาจจะเขียนเป็น storyboard เลยเป็นภาพ
อืม
เราก็จะรู้แล้วแต่ว่าเราก็จะมาอ่านทวนอีกว่า มันจะเป็นไปตามนี้นะเป็นไปตามนี้แล้วก็อาจจะ ให้ไฮไลท์อันที่มันสำคัญมากๆไว้ว่าอันนี้เราอาจจะให้เวลากับมันเยอะนะช็อตนี้อาจจะไม่ต้องเน้นมากเพื่อจะได้ทำให้ทุกอย่างมัน manage อยู่ในเวลาได้จริงในตอนถ่ายทำครับก็เป็นการทบทวนอย่างนี้แล้วก็พยายามนอนให้เพียงพอ relax ทานอาหารทานน้ำให้เพียงพอครับ เราว่ามันมีสองส่วนนะฮะคือส่วนของความเนิร์ดอ่ะความตั้งใจอ่ะ สมมุติว่าอยากจะทำหนังเราก็ต้องแน่นอนดูให้เยอะ แล้วก็อีกอย่างนึงก็คือต้องทำด้วยลงมือทำด้วยดูอย่างเดียวไม่พออยู่แล้วอันนี้เราว่าทุกคน
ค่ะ
get หมดแล้วอะทำก็คือแบบ อาจจะทำที่ในสิ่งที่หลากหลายได้ด้วยทำมิวสิกวิดีโอบ้างทำหนังสั้นบ้างทำอะไรที่เป็นแบบ product โฆษณาบ้างเราก็จะเริ่ม เห็นวงการ เห็นธรรมชาติของงานแต่ละแบบที่มันไม่เหมือนกันนะฮะทำซีรีส์ก็แบบนึงทำละครก็แบบนึงมันมีธรรมชาติของมันก็เรียนรู้ให้หลากหลายแบบไว้แล้วก็เราก็จะเริ่ม shape ตัวเองให้ชัดขึ้นได้ว่าเราถนัดแบบไหนส่วนหนึ่งคือต้องขยันใช่ไหม
ค่ะ
ศึกษาหาความรู้อีกส่วนหนึ่งคือการใช้ชีวิตอะครับ
อืม
คือการไปเจอโลกไปใช้ชีวิตในที่นี้มันคือเหมือนแบบ ออกไปเที่ยวออกไปจีบ สาวออกไปอกหัก ออกไป เจอความเจ็บปวดออกไปเจอเรื่องดีๆ
เหมือนไปรู้โลกกว้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่เรื่องพวกนี้ มันจะทำให้งานของเราอะ unique มันจะทำให้แบบสิ่งที่เราเอามาเล่าอะมันเป็นของเราเองจริงๆนะฮะ มันจะดัดแปลงมาจากต้นทางที่มันเป็นของเราซึ่งเราว่าเนี้ยทำให้มันจะไม่เหมือนอะไรที่เราเคยดู
อืม
แล้วถ้าเกิดเราเอาประสบการณ์ชีวิตนั้นๆน่ะมารวมกับสิ่งที่เราเสพมาอันนั้นแหละคืองานเรา SuckSeed ก็มาจากตอนเรามัธยมตั้งวงกับเพื่อน
อ๋อ
เล่นดนตรีจีบสาวอะไรเงี้ยตอนเมไหน เราชอบเพื่อนก็เลยวาดการ์ตูนเป็นไดอารี่เพื่อบันทึกเหตุการณ์ต่างๆไว้ที่แบบไม่สามารถถ่ายด้วยกล้องไว้ได้อะไรเงี้ย
อ๋อ
หรืออย่าง Friend Zone ก็คือเคยอยู่ในช่วงเวลานั้นตอนที่เราเคยทำอาชีพเป็นสจ๊วตอะไรเงี้ยมันแบบ มันคือเรื่องของเราอะ เราเชื่อว่า content ที่มาจากตัวเราเองผสมกับ สิ่งต่างๆในโลกนี้มันจะเกิดเป็นของงานที่มันแบบ หนึ่งคือเรามีแรงอยากทำอะ เพราะว่าเราอินกับมันเรารู้สึกกับมันเนาะแล้วก็สองก็คือแบบ มันจะได้งานที่มันพิเศษขึ้นมา ที่อาจจะไม่ซ้ำกับใครได้ ภาพยนตร์เป็นสิ่งที่ตอนนี้มันเป็นที่แพร่หลายมากคือมันไม่ได้จำกัดความอยู่แค่โรงหนังอยู่อย่างเดียวแล้วนะมันมีให้ดูออนไลน์มากมายเพราะฉะนั้นแบบ แค่เสพเยอะอย่างเดียวไม่พอแล้วอะ
อืม
คือการดูให้เยอะเพื่อจะได้เก่งขึ้นในการมีคลังความรู้อะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องธรรมดาไปแล้วเป็นเรื่อง basic ไปแล้วถ้าจะเหนือกว่านั้นคือการ การลงมือทำให้มากขึ้นนะฮะ คือต้องเริ่มให้เร็วแล้วก็เริ่มทำให้เยอะ เพื่อเราจะได้เริ่มเก็บประสบการณ์ เพราะเราว่าการแข่งขันมันสูงขึ้นแล้วก็งานมันออกมาเยอะขึ้นในทุกๆวันทุกวัน MV ปล่อยวันละตัวอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันเยอะมากซึ่งเป็นเรื่องดีนะฮะการแข่งขันที่สูงขึ้นก็เป็นเรื่องดีมันก็เป็นการยกมาตรฐานให้ดีขึ้นถ้าเราจะอยู่ในมาตรฐานนั้นให้ได้เราก็ต้องขยันให้มากขึ้นนะฮะครับ
อ๋อก็เหมือนต้องมีการรู้จักปรับพัฒนาตัวเองเพื่อให้แบบ
ใช่แล้วก็ต้องไม่นิ่งนอนใจครับแม้กระทั่งเราเองเรายังรู้สึกว่าเรายังต้องเสพอยู่ตลอดยังต้องแบบอัปเดตอยู่ตลอดไม่งั้นมันแบบมันหลุดได้ง่ายมาก
ตาม อืม ค่ะ
น้องๆก็ต้องรีบ เข้าสู่การ ความเข้มข้นนั้นให้เร็ว
<laughs> ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็ต้องขอขอบคุณพี่หมูชัยนพบุญประกอบมากนะคะติดตามรับชม
ครับ รายการมดลองดูได้นะครับในทุกๆวันสักวันหนึ่งนะฮะครับผมวันนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ เอา ขอบคุณค่ะ
จบไปแล้วนะครับสำหรับรายการมดลองดูกับสายงาน production กองถ่ายภาพยนตร์ ขอขอบคุณทีมงานผู้จัดทำอาจารย์ผู้สอนรายวิชา ETM 314 การสร้างเสริมประสบการณ์วิชาชีพ ทางเทคโนโลยีและสื่อสารมวลชน และบริษัท GDH 559 จำกัด